สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาทำครีมบำรุงผิวสูตรง่ายๆเลยนะคะทุกคนใช้ได้ทั้งเช้าและก่อนนอนเลยนะคะช่วยในเรื่องผิวขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะนี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้นะคะในส่วนของเจลว่านหางจระเข้เขาจะช่วยดับพิษร้อนคลายพิษร้อนต่างๆเลยนะคะช่วยลดฝ้าลดกระช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะเราจะใช้เจลว่านหางจระเข้อยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะหรือใครจะทำเยอะก็สามารถเพิ่มลดอัตราส่วนได้ตามต้องการเลยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้เป็นครีมกาเนเย่นะคะหรือใครจะใช้เป็นครีมตัวอื่นได้เลยนะคะในส่วนของครีมกาเนเย่ตัวนี้นะคะก็จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยลดจุดด่างดำภายใน3วันเลยนะคะ เขาจะเป็นเซรั่มครีมอย่างเข้มข้นเลยนะคะแล้วก็ยังช่วยปกป้องแสงแดดได้ด้วยนะคะ SPF 30 เลยนะคะทุกคน เซรั่มตัวนี้นะคะ มีขายที่เซเว่นเลยนะคะเราจะใช้ครีมเซรั่มกานิเย่อยู่ที่1ช้อนชานะคะหรือใช้หมดซองนี่เลยก็ได้เลยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้เป็นน้ำมันมารูล่านะคะหรือใครมีน้ำมันตัวไหนที่เราใช้แล้วเราไม่แพ้นะคะเราสามารถเอามาใช้แทนกันได้เลยนะคะหรือจะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น baby oil จอห์นสันน้ำมันอัลมอนด์สามารถเอามาใช้แทนกันได้เลยนะคะหรือเป็นน้ำมันตัวไหนที่เราทำใช้เองเราก็สามารถเอามาใช้แทนกันได้เลยนะคะเราจะใช้น้ำมันอัลมอนด์อยู่ที่ 5-6 หยดนะคะหรือแล้วแต่เราจะใส่มากใส่น้อยนะคะเราบำรุงผิวเราเองใส่ไปเลยนะคะ บีบลงไปเลยนะคะทุกคน หลังจากนั้นให้เรามาผสมให้เข้ากันนะคะน้ำมันมารูล่าเขาจะเป็นน้ำมันที่ไม่เหนียวไม่เหนอะนะไม่หนะนะคะทุกคนเขาจะไม่เยิ้มเขาจะไม่เหมือนน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นไม่เหมือนน้ำมัน baby oil จอห์นสันนะคะ น้ำมันอัลมอนด์เขาจะซึมเร็วเขาจะช่วยในเรื่องลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะทุกคนบอกเลยว่าใช้ดีมากๆแล้วก็กลิ่นหอมอ่อนๆนะคะลองเข้าไปดูสรรพคุณใน Google เพิ่มเติมได้เลยนะคะในส่วนของน้ำมันมารูล่านะคะทุกคน นี่เลยนะคะทุกคนเราผสมออกมาแล้ว เนื้อของเขาจะเนียนสวยแบบนี้เลยนะคะอย่างที่บอกนะคะใช้ได้ทั้งเช้าและก่อนนอนเลยนะคะ วิธีเก็บรักษาให้เราเก็บเข้าตู้เย็นนะคะ เก็บได้ 1-2 อาทิตย์ตู้เย็นใครเย็นจัดก็เก็บได้นานกว่านั้นได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนอย่างที่บอกนะคะใช้ได้เช้าและก่อนนอนเลยนะคะทุกคน ทาไปเลยนะคะ ใครอยากมีผิวที่ขาวที่ใสไม่อยากแก่ก่อนวัยอยากมีผมที่ยาวเร็วไม่อยากหงอกก่อนวัยนะคะ ทุกคนอยากมีเล็บที่แข็งแรงเล็บที่ยาวเร็วไม่เปราะบางนะคะ ไม่ปวดกระดูกกระเดี่ยวไม่อ่อนเพลียนะคะเรานอนดึก ผิวเราจะได้ไม่โทรมนะคะให้ดื่มคอลลาเจนตัวนี้เลยนะคะตัวที่อยู่ข้างหลังนี้เลยนะคะ เขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากประเทศอเมริกาเลยนะคะทุกคนบอกเลยว่าดื่มแล้วสุขภาพดีมากๆเลยนะคะจะเร่งให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะผมเนี่ยจะมีน้ำหนักมากๆเลยนะคะแล้วก็จะไม่งอกก่อนวัยด้วยนะคะส่วนตัวอายุ50แล้วผมก็ยังไม่งอกนะคะดื่มคอลลาเจนตัวนี้บอกเลยดีมากๆเลยนะคะผมก็จะไม่ร่วงผมก็จะเกิดจากงอกเร็วด้วยนะคะ โอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ